สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้องจ้า เบิดสุผู้สุคน สิได้น้อง สิได้หลานไพร่อะไรคะแนวนั้นน่ะ
สบายดีปะลุงล่ะ
เอ้ย อย่ากินดีเด้อ บุกเถียงน้องมอดมา เพราะว่าหลานชายบ่ทันละมา
เอาใส่เกลือ เออ คันแน่ใส่ คันใส่
แห้งแล้ง สิได้ดำนาอยู่บ่นี่นะ
ไป สบายดีปะลุง สบายดีปะลุงล่ะ อ้าว สบายดีพี่น้อง สบายดี ก็อาเท็นก็ได้มา
อะไรเนาะ
หน้าอีก
อะไรนะ มาก่อน มาก่อนเนาะ ตุจ้าก่อน ตุจ้าก่อน อ่ะ มาหายเร็วๆ
ตุจ้าลูก ตุจ้า
ป้า บ่ได้มาหามันเถิงบ่เลยเหินบ่ เอามาซะ
จะได้เดือน เอามา อามาอีกรอบที่สอง ตุจ้า ตุจ้า ตุจ้าไป
อะไรลูกล่ะ มา มา
ตุจ้าลูก ตุจ้า
เอาเร็ว เอาเร็ว
เอาละ เอาไป น่ะ จนอามือปลาแล้ว แล้วบ่เห็นกัน
<laughs> โดนๆ มาหามันเถื่อมันก็เลยแบบว่า เขินๆ กล้องในนั้นหนึ่งบ่ บักเสบ นาฬิการถนี้ได้มีหยังนี่นะ เบิ่ง
อ๋อ จักบาทนี่ ยังนุ่มนะ
น้องแหนง น้องแหนง อ่ะ ตุจ้าก่อน ตุจ้าปะลุงก่อน ตุจ้าก่อน
ตุจ้าปะลุง
ก้มหัวลงงามๆ
ก้มหัวลงละ
ตุจ้าก่อน โอ้ย เขิน โอ้ย มาหน่อยเอ้ย อ่ะ อ่ะ
เอาไหม เอามาเอาไหม
กินข้าวกับหยัง
กำลังอ่อมกบอามันเนี่ย
เย้ย
กบสามตัวพอดีกินกับข้าว ไปเยื่องเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ ลงห้วย
อันได้ยินเติมว่ามื้อนั้นอ้ายนั่งเล่นอยู่ หันมาเพราะว่าจักเมือยามใดเธอวะ
ตี 3 ไป
อ๋อ เมื่อคืนนั้นว่าเขามานะเล่นเป็นเพื่อนเพิ่น
โอ้ มื้อก่อนนะเที่ยงกว่า
เขามาเล่น เพิ่นว่า เฮากำลังเงินมาจากบ่อนเจ๊ทองก็เลยเว เพิ่นฮ้องใส่ก็เลยเว เพิ่นต้มน้ำลำไย
สองคืน
แกะดูหาขนมนะ แกะหาเบิ่งดูหา
เอาแกะเป็นบ่
หันหน้ามาคันบ่แกะกัน หันหน้ามาหาอันนั้นเร็ว
หันหน้า หันหน้าลูก หันหน้า
หนึ่ง สอง ยิ้มหวานว่ะ โอ้ย อันนั้นยิ้มหวานจ้ะนะ เอาแกะให้พ่อแกะ
ผมยังก็มาเลยเมื่อคืนนี่
งัวน้อยไผนี่นะ
ตัวนี้งัวป้า ตัวนั้นงัวน้อยอะ ตัวนั้นงัวเฮา ตัวนั้นงัวแม่ใหญ่
มาจังหันก็เลยแวะมาหาเธอเลย เดี๋ยวดำนาจะไปดำหาร้านเดี๋ยวนี้
อยากกินขนมอันนี้
ตัวนั้นอาก็ดำนาแล้วนี่
ว้าย ได้ยินโทรมาแว่วๆ หามันออกเมืองโลกาอยู่
เอ้ย
มินนี่โทรมาหาป้า ป้าเทนเจ้าอย่าใส่ออกมาโลกาก็สิดำนาได้ว่าซั่น โย
เบิ่ง ข้อยจะเอาเบอร์ให้อาก่อน เอาเบอร์โทรหาหัวโป่งก่อน บริการบักอันนี้โพด
อะยืย แซ่บบ่ ใส่ส่งซ้อนอยู่บ่นั่นน่ะ อุ๊ย อุ๊ย เยี่ยมมาได้ไปใช้ติมันนี่นะ
ผมจะลงรอหวยเอาเพิ่นมาเนี่ย
หาหน่อไม้นะ
แม่นลงหาหน่อไม้หาเรามาเฮ็ดก่อ
เฮ็ดกล่องออกซะบ่
อ้อกับ ลงงานห่างๆนะ
ไปหากิซี่บ่เนี่ยคือเห็นห้อยกาดกิซี่
แม่นแม่น
โลเท่าไหร่นะอ้ายกูมื้อนี่นะ
โลละ21
ป้าเธอ21,000เลย
แม่นหากเราบ่
21,000ยังจำได้อยู่มันมาหาเทิงกันเลย น้ำตาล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  ตัวนั้นตัวน้อยๆ
อันนี้เฮ็ดแล้วฮู้ขนาดนั้นฮะ
มันยังจืดเขาเซยแล้วนี่นะ น้ำตาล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 
งัวกล้วยเขาเดินที่ได้บ่สำนัก
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
บังไฟ
<coughs> มาดังไพ่มา
มีดังไฟทางตี้หน่อย
อยากกินขนมมัน
นี่อ่ะลงไฟ82นะ
เดี๋ยวเขาจดเอา กินแล้วเขากินมาแต่วัดเรา
กินข้าวแล้วกันนะ ออมครบ โอ้ฮักเข้ามาตะลิช่วย ยังพอดอกไม้
แกอย่าเสียงดัง
โอ้ยเจ็บประตู
แล้วซ้ายก็มันมากระท่อนมันพอบ้าน ปันเขาเนาะ ป้าเสมือนเขาตามซองทงจึงมาใส่
อันนี้อ่ะนี่นะนี่ ทุกอย่าง
กระท่อนเท่าไหร่เอามาให้จักหน่วยเด้อ
แม่น
ไพ่อยู่เทิงเสียงแว่วๆอยู่นะ
น้องอันนี้น้องอัน ไปส่งด้วยอ่ะไปส่ง
น้องมิวนะ
แม่น
เอ้าคือมายิงกันติ้ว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 อยู่ เบาๆเบาๆสิ
เบิดมือลาเลยบ่เห็นหยังนั่นแหละงานการเขา
ป้าตัวพวกผู้สาวมานอนกองระบาดนี่บ่ ไปฮอดไสละขีบเขิบนะ ฮะ
สวัสดีป่าลุง
น้องมิวน้องเยี่ยมรู้สึกว่า ตอนนี้วิวมันจะไม่รอดแล้วเด้อ อยู่เจพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
โอ้ย
เจบ่
เริ่ม
มาหุงเงินปีนี้พี่นางห้ามบ่ต้องปิดออกมาเนาะเพราะว่าสุเจ้ามีโอ้ยมาหุงแซงพี่นาง
เป็นดก
เอาบังอันบางห้อยหรือว่าสินขาก็ได้เด้ ห่อมานะพี่นาง
กระสอบพวกไว้
มาหุงแซง สมัยก่อนอันสมอน้อยๆอีแม่น่ะจ้อมาห้อยแล้วก็เฮ็ดเป็นพวง บ่ให้มันเลืองบ่ให้มันหล่นเด้ ไปนำกอกแห้งอยู่
ช่วงนี้บ่อยากพอได้อาเอ้ยช่วงนี้
มันแห้งหน่อย
แม่น
มันแห้งแล้ง
จะได้ลำหน้าอยู่บนนี้
ว่ามันสิดำตี
โอ้ยสิได้ดำตี
กะเฮาโพสลาค่ะ
ข่อยได้ตาเดียว
ฮะ
ข่อยยังได้ตาเดียว
ในตาเดียว อ้าวน้องมิวในตาเดียวบัดนี้
ป้าเนี่ยก็ยังแห้งสิตายเลยนะเหี่ยวป้านี่ยัง
โอ้
ถ้าเราเข้าพวกเขายังบ่ได้ใส่ตาเอ้ย
ตาเดียว
ร่างเจ้าก็จะต้มอยู่ตรงเทิงยังบ่ได้กล้า
ขนมไม่ได้ให้แม่กินด้วยเหรอ นี่
แล้วคนขี้ข้านอะไรงัวโลดงัวนะ
รอไปอีกครั้งหนึ่ง
งัวค่ะงัวเนี่ย
ขี้คร้าน
น้องเยี่ยมน้องมอสรู้สึกว่าวิวนี่สิบ่รอดแล้ว แฮงกันหนักกว่า แฮงกันหนักกว่าอา
มันอยู่ตู้สีเขียว
ใกล้
ใกล้สิได้กินเกลือแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกหลานก็ได้ บ่ว่าอาบ่ว่าหลาน
เบิ่งงานการก็ทำงานบางทีนั่น
ขี้ซี่ก็โลละ 21,000 มันก็สิย่อยอยู่ในแดดแนวนี้นะ
มีเหรียญเหรียญ
ป๊าดโธ่
ช่วงนี้
หาสแลมมาปิดบ่อนอันน่ะ แล้วแบบว่าบ่ให้เตียงมันผุเด้
โอ้
พี่น้องว่า ให้อ้ายเจ้านะ
ฝาตั้ง
แม่นแม่นอ้าย
เออ ฝาตั้งอยู่บ้าน
เพราะว่าเฮา ไอ้ย่านฝนตกมันสิผุเนาะพี่น้อง
แม่นผุแล้วเนี่ย
<coughs> นั่งกินข้าวกินน้ำเย็นสบาย โอ้
เดี๋ยวอิฐเอามาก่อตอนน่ะ
บ่ต้องก่อดอก เอาอันแค่นี้แหละ
ที่แรกสิก่อมานี่นี่
เย็นสบายสาวนา สมมุติว่ามีเสานี่กับ ไปผูกเปของ อันนี้เปมีนอนบ่นี่
แม่น
<laughs> แห้งแล้งดีหรอ
โอ้ยแล้งเลยยังวะ โอ้ บ่ได้ไปหว่านปุ๋ยใส่ก็บ่ได้แห้ง
ว่าจะไปหว่านได้
หว่านแล้วอาเอ้ย
นานไปหว่านถึงบ่ได้น่ะ
หว่านแต่เริ่มฝนตก
โอ้ย
หว่านบ่ได้ไปเห็นได้หว่าน
มองเงงออกมานอนหน้าแล้ว
ยัง ของเขากะ เฮาแล้วไปไถให้มันตะกร้าสองตา ไปดูไปไถให้ได้น่ะ สองตา
ของไผสันควาย เลี้ยงควายนะ ไถนะ หุดนะ
ต้นน่ะกล้วยเขาอัน เก๊ก
เขาพี่นางมา
แม่
พี่นางมาแล้วว่าห่วย ข่อยก็บ่ได้สนนะพี่ อาแล้วว่าปีนี้
มันก็หน้าเขาเฮ็ดสวนมันละ ตัวเทิงเขาเฮ็ดสวนมันหน้าเขายัง
หน้าเขาพี่นางนะ
แม่น บ่ เขาอัน เขาตักแตน เขาป่า
ข่อยบ่ได้สนนะแล้วว่าปีนี้ยังกระแพงลาวว่ะ ข่อยหากะหว่านปุ๋ย เอ้ย ข่อยหากะหว่านกล้าว่างั้น เดือนออกใหม่เลยเพิ่นว่า
ตาหนึ่งพร้อมกัน
โอ้ย
เด็ดอะ
จังว่าสายแดกว่าพูดโพ เจสแดกว่ากล้าเขานั่นน่ะเดือนปลายเลยปะเม่งว่ะ
โอ้
ปกติน่ะมันสิได้ดำไม่ได้อ้าย
แม่นแม่นแม่น อันนี้ก็
ฝน
บาดนี้คือกาเข้าป่าเนาะ อากายมาเนี่ย
แม่น
บักแน่แล้วนะอา
อ๋อ
ก็จะได้
<coughs> ปลาทวนเท่านั้น
แม่น แต่ว่า
เขาพี่อ้ายเขาลงกรุงเทพฯบ่ พวกเอื้อยหอยนะ
แม่นแม่นนะแม่น
สำพอจะว่าเห็นแต่อัน เห็นแต่บ่าวคงเนาะ บ่าวคงอยู่บ่
กับยังกับผัวอัน
ผัวนางอันยังหรอก ลูกสาวละเพิ่นน่ะ แม่นบ่
พี่พันธุ์
บ่สิผ่านก็ไปเลย สิบ่ไปนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้สภาพอะ <coughs> ดำไฮ่ดำนากะ
ก้นขี้ไถบัวแต่มันง่ายเนาะ
มันสิเริ่มขาวกุ้มแบบ เวลาเฮาย่างไปในควันกุ้มนั่นแหล้ว
โอ้ สภาพนี่เนาะ
โอ้ย บ่ไหว บ่ไหวปีนี้
ปีนี้ทุกอย่างเนาะ
ทุกอย่าง ปีหน้าเขาสิแพง บ่ไหวพี่น้องเอ้ย สู้
โอ้ย
เกิดมาเพื่อสู้ชีวิต
คันลงน้ำบ่เฮาแถมเบิดอ่ะ เออ เลาะแถม แต่คนตกมาสิแถมอีกของมัน คันก็แล้วก็คันแม่นไปลองน้ำก็มันงามนะ
แม่นแม่น
เอามาบ่ได้หลายแค่ 50-60 จังหวัดบ่ได้ไปขอไปทางใด
เขามาเล่นนำเพิ่นเมื่อคืน คืนก่อนก็ว่าสิบอกเขา บ่ได้เข้าคืนก่อน เมื่อคืนเนี่ยให้หมู่มาเล่นนำ เพิ่นขึ้นไปประชุม จะมาแล่นนำหลังเฮาบาดนี้
มื้อที่สองนั่น เที่ยงกว่าๆ นี่แหละ เพราะว่าไปเฮ็ดปลูกเถียงให้ลุงเด้ สองมื้อรวดอ่าน
ปลูกเถียงให้ไผ
ปลูกเถียงให้ลุงรัฐ
โอ้
เพิ่นผู้มาจากกรุงเทพฯ เมียกับปะ ผัวเมีย บาดนี้งานก็บ่ได้เฮ็ด เพิ่นเลยมา บ่มีหม่องอยู่ น้องเขยเนี่ยไปปลูกเถียงให้เพิ่นอยู่ สองมื้อจนเต็มตาแดดอยู่
อยู่ทาง ปลูกอยู่ทางไหนน่ะ
ปลูกกระโตหนอง
อ๋อ
เพิ่นไปเลี้ยงปลานี่ ไก่กาได้หูอยู่ปลานำเพิ่นนั่นแหละ ว่าเดือน 5 ลงไปอยู่นำเพิ่น
ชีวิตโสด
แม่น
สังเกตแดดพี่น้อง มนุษย์ขนาดตอนยังเช้านั่นนี่
7 โมงกว่า
7 โมงกว่าๆ ยังส่ำนี่ ประมาณสายๆ มานี่ ห้วย ยังเป็นไห้หยิบๆ อยู่เนาะอ้าย
ปีแรกนี่คือว่าบ่แล้งปานนี้เนาะ
บ่ได้แล้งเลยปีที่แล้วค่ะ
ปีป้าโธ่
ปีนี้จะว่าสายแดดแบบ ห้วย ตกลงมาเดือน 6 หรือเดือน 5 ว่าซั่น <laughs> ทางเธอ เฮือนเธอไงเป็นกลุ่มๆ เนาะ เมื่อกี้น้องแขกโฮดเว้ย เวลารถแล่นมาโลดควันไงกลุ่มๆ ก็ทอดเรามาขายถุงละ 5,000 เราว่าคันมาซื้ออยู่ต้นน่ะ กะสิถืกแน่เพิ่นว่า พ่อบ้านว่า หากเพิ่นทันละเก็บขาย เพิ่นว่ามันยังทันละสุกคัก
สุกคักนะ
สุกแล้ว
แม่น
อ๋อ
สิพาไปเบิ่งอ่ะ
บ่เป็นหยังดอก มันแล้วสิอันเสร็จซื้อนำเพิ่น โอ้ย พี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิได้ลาแล้วพี่น้องจ้า ให้อ้ายไปกินข้าวเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลูกหลานหน่อยเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี